สวัสดีครับผมนนทวัฒน์เตชะธรรมเศรษฐ์ครับวันนี้เรามาอยู่ที่แม่กลองนะครับจังหวัดสมุทรสงครามวันนี้เรามาฉีดโฟมเรือประมงห้องเย็นนั่นเองเรือตัวนี้ที่เราจะมาฉีดก็เพราะว่าเกิดการซ่อมแซมแล้วก็รื้อโฟมเก่าออกการฉีดเรือเพื่อเก็บความเย็นวันนี้ที่เราฉีดนะครับเราฉีดมีพื้นท้องเปนะครับทั้งหมดเลยทุกห้องนะครับฉีดผนังกับเปียะแล้วก็ดาดฟ้าเนี่ยครับการฉีดโฟมเราจะค่อยๆฉีดตั้งแต่พื้นนะครับฉีดพื้นไปก่อนแล้วไล่ขึ้นมาจากข้างบนแล้วก็ท้องท้องเปแล้วก็เปียะนะครับฉีดเปียะไล่ขึ้นมาจากข้างบนจนเต็มพื้นที่นั่นเองการฉีดตรงนี้จะซับซ้อนมากกว่าการฉีดทุ่นหรือว่าฉีด ถังวัสดุอย่างอื่นนั่นเองเพราะว่า เราต้องเจาะรูไล่ระดับนั่นเองเจาะรูที่หนึ่งรูที่สองรูที่สามครับแล้วฉีดไล่ขึ้นไปถ้าเราฉีดอัดแรงมากเกินไปจะทำให้เกิดการระเบิดของไม้ขึ้นได้เพราะว่าแรงดันโฟมอ่ะจะสูงมากแล้วก็จะดันดันไม้ออกมาทำให้ปริและเกิดความเสียหายกับตัวเรือได้ครับซึ่งต้องมีความระมัดระวังในการฉีดมากแล้วก็ต้องมีความชำนาญในการฉีดค่อนข้างสูงเหมือนกันครับจากประสบการณ์ที่ผ่านมาแล้วก็ทำเนี่ยมาเป็นระยะเวลาเป็นสิบปีแล้วครับในการฉีดเรือประมงของเรานั่นเองครับ การเก็บงานของเราก็คือเราเจาะรูฉีดโฟมเข้าไปแล้วเราจะใช้กาวอีพ็อกซี่ตัวนี้นะครับอุดรูปิดให้ลูกค้าด้วยให้เพื่อเก็บงานให้เรียบร้อยแล้วสมบูรณ์แบบมากที่สุดช่วงที่เราทำการเก็บรายละเอียดหรือว่าอีพ็อกซี่เนี่ยเก็บเสร็จแล้วก็จะทำการแซะเศษโฟมออกด้วยที่มันติดอยู่ตามผนังต่างๆหรือว่าติดอยู่ตามพื้นต่างๆเราก็จะทำการเก็บและแซะ เก็บโฟมให้เรียบร้อยด้วยนะครับส่วนท่านใดนะครับที่สนใจติดต่อนะครับเรื่องการฉีดโฟมทุ่นลอยน้ำห้องเย็นเรือประมงนะครับก็สามารถติดต่อทางช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของเราเองมีทั้ง YouTube Google Facebook แล้วก็ TikTok ไลน์ นั่นเองครับสามารถติดต่อสอบถามได้ตลอดเวลานะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิป การทำงานของบริษัท เอ็น เอ็น ที Organize ครับต้องขอบคุณด้วยครับสวัสดีครับ